สวัสดีนะครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับคลิปวิดีโอของ FIN FROG Thailand นะ วันนี้เราออกมาตีปลาช่อนข้างทางกันอีกแล้วนะครับ เช้านี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
อีเป็ดครับ เหยื่อใหม่ค่ายฟินครับไซส์สวย
บอกเขา
บอกที่ไหนแล้ว
มาจากนรกครับ เช้าเช้าไซส์สวยเลย ยอด
เหยื่อฟินรุ่นใหม่ครับอีเป็ด เต็มครับ เป็ด เหยื่อตัวใหม่
ครับ เหยื่อตัวใหม่ค่ายฟินครับ ยามเช้าเป็ดครับ สายสวย วันนี้วันเกิดผมด้วยฉลองวันเกิด
Happy birthday
Happy Birthday ครับ
เอาหน่อยดิ ยังไม่ได้ปลาน่ะ
โอ้ยอ่อนงี้โถต่อครึ่งวัน
โอ้ อ่อยอ่อยให้
เนี่ยต่อครึ่งวันเล่นกันไหม
อ่อยให้โอ้
ฮะ
ไม่กล้าหรอกดู
ฮะ
อ่อยอ่อยให้
ไม่กล้า
อีเป็ดครับเหยื่อใหม่ค่ายฟิน ตัวเล็กก็โดน
สีเปรี้ยวครับสีขาวครับ มีตัวโดนแน่นอนครับ
ไม่โดนครับ โอ้ไม่โดนอีกแล้ว ครับไอ้หลาม ผีเฉียงเฉียงก็แดก สีเหลือง สายสวยครับ ครับ นรก ยามเย็น ไซส์ฟอกครับ
ยัง ไอ้หลามครับ ไอ้หลามมีเสียง
เฮียแต่ว่า
โอ้โหโคตรเหม็น หม้อบ้า
ลองมาไหม
หม้อหม้อ
แปรงฟันด้วย
โอ้ยโอ้ยไม่ด่าไม่มีแล้วเปิดร้านเลย เดี๋ยวเลย โอ้ยมีน้ำอ่ะเฮ้ยพี่มีน้ำอ่ะมีแล้ว
เปรี้ยวครับเต็มคอครับ มีตัวมั่วๆก็โดนครับ
นั่นน่ะ ก็ส่งมาไว้กัดจังกรุ๊บเลย กัดเหมือนก็ส่งเลยนะ
ฉลามครับ ฉลามครับฉลามมีเสียง สายสวยครับตัวนี้ สาย พี สอง ใช้ได้ครับเหนียว สายใหญ่
นรกอีกแล้ว ช้าแต่ชัวร์มีตัวโดนแน่นอน คุณต้องลองแล้วคุณจะรู้ว่าโคตรฟิน
เอาพูดอีกดิ พูดอีก
อะไรอีกอะ
มีอะไรพูดอีกว่า
อีกแล้ว
เอาเตี๋ยวพูดอะไรวะ
ไม่พูดแล้ววันนี้พูดไม่ออกได้ปลาสองตัว โดนขี้วัวด้วย
เต็มปากเต็มปากเลยขี้วัวโอ้
โอ้แต่เช้าเลย
ไปโลแล้วท่านผู้ชม อย่าหลุดนะเตี๋ย โอ้ยเย้
อีเป็ดครับกัดเต็มเต็ม ตัวนี้เต็มคอ เกียวฟินรุ่นใหม่
ใหญ่มากเลย
นี่ครับ
ไหนท่านผู้ชมดูหน่อย
รับรองได้ พอดีแน่นอน
ปลาช่อนแดกเป็ด
กัดแล้วไม่มีหลุดแน่นปึ๊ก นี่สายสายพีอีอย่าลืมนะ ของฟิน เหลือสอง
เอียงข้างหน่อยพี่จับถือดีๆเออ
เป็ดครับ เดี๋ยวฟินรุ่นใหม่ครับพี่เป็ด กัดเต็มคอ นี่ครับสายสายพีอีฟิน เบอร์สอง เหนียวครับ สายใหญ่ก็เอาอยู่